ครับ สวัสดีครับ พบกับอาจารย์ธง channel นะครับ วันนี้ก็ได้ เชื่อมโครง เสร็จแล้วนะครับ คันหนึ่ง ตอนนี้ก็จะได้ ล้างแล้วก็ ทาสีรองพื้นไว้ก่อนครับ ล้างทำความสะอาด แท่นปั๊มก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ปั๊ม ตัวนี้ปั๊มตัวเดิน อันนี้ลอง
ดูไหมเนี่ยพูดไว้นะ
ยกดูก่อน ยกมาใส่ดูก่อนว่าจะ ติดตู้ไหมครับ ก็พอดีครับ ไม่ต้องตัด ทีแรกว่าจะตัดย่นให้มันเข้ามาใกล้ๆ ก็พอดีครับช่วงนี้ ปั๊มตัวเดิน จะประมาณนี้ครับ มันพอกอันนั้นไอช่วงกรอมบ้างนะช่วงเฟรมมันกรอมนะ บังช่วงเฟรมมันกรอมบ้างเอาได้ไปจริงเอาเลย ก็จะประมาณนี้นะครับ จะได้ รองพื้นไว้ก่อนครับกันสนิม นี่ได้ล้างแล้ว ว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะได้ครับทาสี กันสนิม วันนี้มาล้างไว้ก่อน ตัวนี้ก็เชื่อมเสร็จแล้วครับ คันนี้ ตัวนี้ก็เชื่อม ไว้ไอ้ ล็อกกับ เครื่องอัดฟางครับตัวนี้ ล็อก2ตัว แล้วจะมีคานหลังอีกรองรับอีก ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ วันนี้ EP นี้ก็ประมาณนี้ครับ EP นี้ ก็ฝากกดไลค์ด้วยครับ กดแชร์ ติดตาม เป็นช่องใหม่ครับ ช่องอาจารย์ธง channel ครับ ครับ สวัสดีครับ